ติดตามมาแต่พวกใจบุญนะ
โดย โดย
ติดตามไปเลยโอ้สุดเฟยน้ำไม่หลายเด้อ
เจ้า โอ้แต่พอนี่เพิ่นมีคดีเนาะมีคดีหลายเรื่องบ่ อยู่บ้าน
เออผัวเพิ่นนั้นผัวเพิ่นผู้นาทางพรนั่นน่ะ
ผัว ผัวของอนายน้องแต๋วนี่บ่
แม่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่นเคยอยู่ห้องขังหลายครั้งอะเนี่ย
คคดียังเพิ่นถูกจับแต่ละเทื่อ
ก็จังซี่ละ
ไปมี
หนึ่งก็ต้ม หนึ่งก็ต้มตูนโสมันก็คือที่นั่งที่แหละ
ตรงตุนนี่คือไปตัวแล้วมาเสพผู้สาวบ่
เออก็ทุกอย่าง
อ๋อโดย
พยายามพยายามบอกเราบอกตั้งแต่อะไรที่โดนพลาดเรา
บอกเราว่าให้ตัดขาดโดดเนาะ
เออรถรถไปเฮ็ดเลย
เลิกแล้วก็เลิกไล่เลิกไปเลยบ่ให้พัวพันเลยเนาะถึงดอก
เออ
ไว้อย่ามายามคือเก่าน้องเอ้ย
ในเมื่อมันเกิดแล้วก็มีแต่ทำใจนั่นแหละเนาะ
อืม รอให้
ทำใจยาก
ใจยาก โอ้ยเอ้ยก็ว่าแล้วเอ้ยบ่ป้าบ่ทิมดอกกับอ้ายมีถ้ามาได้ก็มาเมื่อใดมาบ่ได้ก็บอก
อืม มีหยังก็โทรหาคือบอกนะ
อืมโทรหาเอ้ยมาได้เอ้ยก็มา ถ้าอยู่ไกลก็คือว่าคือเมื่อวานนี่แหละจะเบิ่งมือใหม่มือเอื้อนั่นแหละ
อืม
ไปฮอดแล้วบาดนี้ มามามาพาไปช้อปปิ้ง คือหงอยได้บาดนี้มาเทือนคือหงอยไม่ปิดละผากนะ เอาลงมาลูกเด้อให้แม่เอาสิ้นหมู บุ่นบ่ติดหน้าผากนะไม่ใช่ จะได้กินได้บ่ มาไม่ต้องดุดีกันดีกันดีกัน ไอ้พี่ เออลงมาเบิดรถนั่นน่ะของกินนะ อืม เบิด ไปเอาไปชมกันว่าเดี๋ยวจะมาปีนเอา ปีนเอานุ่มเอาอย่างเจ้าได้แล้วไอ้ขึ้นให้ไปลูกไปไปพาแม่ไป ไปไป อ๋อแล้วปลาลุงเลยเนาะกลับทักทายสบายดีอีกรอบเด้อไปพี่น้องเลย ไปบ่ เอ้า เซเด็กนอนจ้ะเคยนะ
เมาน้ำแม่
เมานะแม่ เมารถบ่
เมานี่
อืมแล้วป้าไปหันก่อนจะมาเอานมของ เมานะแม่เขาแล้วเนาะ คือเงยๆอยู่สิใช่
ไงน้ำแม่ แม่แม่แม่น้ำแม่
ตาย หน่อยนะแม่คนวะ อืม มาแต่ซ้าย
มาแต่งาน
อ๋อ
ไปงานตลอด
ไปงานตลอดเราอะเดี๋ยวได้ลงมาลูกรถไถรถไถ มาเครื่องกินจ้ะ เออมาเอ้ยชิวให้มาตอนนี้เจ้า เปิดท้ายรถหันอันอ้ายจะมาเปิดท้ายรถหัน
Đã bao nhiêu đã?
น่าจะเด้อจังจังน่าจะเอาไหมบ่
Đào.
เฮ้ย
Nâng cà phêบ่
เออเด้อแต่ มือช่องมือแหละ
อ่า
กับละก็ที่ละมาแบบนี้ไปเรือดังไง
เออ
เดี๋ยวว่าอันไปน้องน้องละลอกเยอะ
เออ
เนี่ย
เอาลูก เอาลงไป
เปิดได้เปิดท้ายด้วย ฮะ
เออ
ไอ้ อืม เป็นไรวะ
แล้ว
มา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 
ได้แต่นมลูกก็ดีใจแล้ว
อืมนั่นแหละสำคัญที่สุด เบิ่งป้าสิรันประตูก่อนรันนะบอก
มามาลงมา
โอ้รันแล้ว
มาไม่แกะให้มา
<laughs> คือเมื่อยแต่สิใช่ก็จะลบนี่ <laughs>
ได้แล้ว
อ่ะบัดนี้ปูสาดนั่งใส่มังลำไยกินข้าวกินข้าวก็ได้นี่เอ้ยชื่ออัน มันบ่มีอาหารที่ว่านั่นเนาะอยู่นี่
ลงลงลืมลืมกระแจจากกระปะอยู่ใส่
อ้าว เอาสิได้ตายสิเมื่อนอนเฮือดเอื้อยแท้ ลงลงลืม
ลืม
อืมปูสาดลูกปูสาดเบิ่ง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  เบิ่งปูสาดก่อนแห้งนะบ่น้ำจะถอกเท่านะ
แห้งแล้ว
อืมแห้งนะนางรถ อันนี้ไว้ลูกเจ้าสีบีบ อ่ะนี่ มาว่าแกมา โอ้ย มันใหญ่มากได้กินนะ ได้กินนุ่มน้ำกองหนึ่งไข่หรอก ยันใหญ่มากประจำกันบ่ได้เลยไปจ้ะ ก่อนเด้อป้าแกให้เด้อ เบิ่งขนมทอดแม่จะจะเหยียบมุนบ่แล้วนี่ อ่ะ เฮ้ย <laughs> ยังไม่ได้อยู่ เอาก็เอา กัดสามเทื่อจังไรเอานางน้องดุกนางน้องมาเนี่ยนางน้องตะโก้ นางให้แม่เจ้าแช่แข็งก่อนกินลายเด้อเป็นไข่เด้อ เจ้าคนได้อย่างแน่สบุนไปซื้อง่ายแล้วก็ซื้อสมพักปลาทู เนาะ อ๋อ ปลาบาทนี่ กินมันน้ำแย่มกันนะปลาลุงเอ้ยบาทนี่ ให้แกให้อีก บ่ให้กัดให้อีกโอ้ย เนาะ ได้แต่ว่ากัดให้เพิ่นได้เหนียวแท้วะมันแตกน้ำจักบ่เบิ่งดูค่ะลูกยางนะ
อย่ามันแตก
อ่ะ อีเดผ่าขี้เดียวป้าเช็ดมือ
ไม่เอ้า
อ่าน
ติกินกินกินเออมาไหม
อันนี้บ่แข็งนะไม่ใช่ตู้แข็งไปแช่ไปไป
ตู้เย็นตู้เย็นมีโปรแกรม
ฮะ
มันบ
บ่แข็งแต่เย็น
เลย เย็นไม่ใช่
นะ เอามาไว้อีกเด้อยันหายจากอีกอันหนึ่ง เออนะ อ่ะ โอ้ ได้ยังกินไปพี่น้องเอ้ยไว้ก่อน อืมอืมส่งเตี้ยวไปนี่ส่งเตี้ยวไผ่นี่ บ่ส่งเตี้ยวไผ่นี่ มาแล้ว มาหอดเป็นที่เรียบร้อย นางนางแบบไม่สุภาพสตรีกันบัดนึง เมื่อยนางรถหลังเมื่อยพี่น้องไอ้ หอมใหญ่อ่ะบอกว่าชื่อถุงเดียวบอกว่าชื่อสองถุงสามถุงหอมใหญ่พี่โบราณคือบ้านเอื้อยเนาะ บ้านเอื้อยเป็นลายเลยหอมใหญ่แต่หมากใหญ่ๆเลย นี่แบบโบราณ ไปส่งมาคิรี่เจ้าหนึ่งไปต้มเออใช่ชิ้นหมูไหมอันนะไม่ใช่ชิ้นหมู <laughs> เอาชิ้นหมูไปใส่ตู้ไหม
เดี๋ยวเจอกัน
<coughs> อ๋อไม่ใช่ชิ้นหมูแม่วะทางสมุนกะ โบราณไปเลย เมื่อน้ำสีใช่เลย ที่บอกว่าเอาชิ้นหมูไปใส่ตู้เอาชิ้นหมู อืม กินได้เด้อเป็นไข่เด้อ หิวข้าวแล้วบ่
หือ
หิวบ่ข้าว
แล้วกินอันนั้นดูน้องแตวกินแล้วละยังได้
ไปกินข้าวภาษามือดิ
อืมยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่
ชวนชื่อลาบชิ้นกับบุชุ
นั่งกินน้ำเมืองมื้อนี้กิน <laughs> ว่าใช่ อืม
มามาแกะแกะกินข้าวน้ำกันเลยให้ฉันแคบ ไป
เอาเขาไป
เน่นี่เขาเอื้อยนี่
หืมข่าวนี่แล้ว
อย่าดึกนะนั่นนะแม่ลูก ที่ดึกเนี่ยนั่นวะ
อืม
มา นี่มาเด้อเนาะ
กินนะเจ้าบ่ดึก
ปลากัดปลากระโดดว่าได้ชีน้ำมันมาแข็ง
อืม
อ่ะบีบเด้อ อย่าอย่าบีบเองอ่านห่านห่าน
เอ้ยมันของในมันบ่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย อืม แล้วแต่ไปหาผักมาเช็ด
เหี้ยไปแล้ว
อ่ะทอกน้ำมีน้ำคนนั้นนะ
หมดหมดได้จะขึ้น
มันบกแข็งเนาะเวลาหาบีบแล้วปูดเขาเลยแหละกันหน่อยหนึ่งกะ
อืม
อ๋อเทือนแล้วบัดนี้ กินข้าวก่อน กินข้าวกินน้ำ แม่งสิเมื่อยตื่มแล้วเจ้า
อืม
อืม รุดขัดแท้ จุดจุดจุด
มันอันอันนี้เห็ดปวกวะเนาะ
เอาเห็ดปวกบ่
ที่กินเนี่ย
เอาเถอะ
นี่คือแบบเราเอา
มาพี่ดูมาพี่พี่มาพี่
เฮียกินเฮีย
โอ้ยมาขยันแท้
อืม วีถิ่มด้วย
มันนายชมพักกระแซบอยู่บอกก็น้ำใสแท้ โน่นั่งลงก่อน
นั่งนั่งนั่ง
นั่งลงแนวเผ็ดมากกันนี่
อย่าคนมาก
ตะกุ
ตะกูตะกู ตะกู บอกมากว่าตัวนี้ อืม
อืม
ไอ้คนพัก
มันนั่นอยู่ว่านี่
อืม
อื
แนวเป็นมากเลย
ม อืม เฮ้ย
ปลาเด้อปลาดุกเอ้ยข่าวเด้อ
เนาะ
ปลาทู มันห่อนเลยนะกำลังทอดจวดๆมา
เอากันเด้อ มานั่งได้ได้ไหม
อืมอืม
น้องแตวว่ากินข้าวบ่แซ่บกินมุ้ยหมูกินไปจ้ะห้องบ่แซ่บ
อืม
คมปากคมคอยที่สิไผ่พี่น้อง
หน่อย จะใช้น้ำเกลือเลย
เนาะ
จุ่มข้าวกุมคอ อืม
อืมอืมอยู่
อืม
ทางเอออยู่
ลูกกะ
กินอยู่นี่
ลูกกะข้างเออ
นั่งได้ดิ นี่
กินกินกิน
กินแบบนี้เนาะ
อะไรว่าสิแวะชื่อรับชีดเพิ่นว่าบ่กิน รับชีดยังมีอยู่ในตู้แต่บ่ชื่อนั่นวะ
อืม
โธ่เอาอีกบ่วะฮะเอา
ออกมาจับมั้
อืม
อืม
อืม ไปแล้ว
ทำไมมันบวมเสียไปแล้วบ่
อืมเสียจ้ะ
อืม
แต่มันชื้นบ่
ไม่ใช่
ขวดตะแตนอยู่เพื่อนเนาะ
อืม
ชื่อตะแตนแล้วแต่หาชิบผลิตเครื่องหมอก จำน้ำนะคะ แซ่บอยู่คือสมพักบ้านเฮาอยู่บ่
เป็นเนาะ
โอ้ อีกเองเลย
อืม สีเลยเพิ่น
งานเขาตาก็แห้งเหมือนพี่น้องเลยเนาะ
อืม
หิวแห้ง หิวบ่หรอก หืม
แม่กินบ่ได้ก็ลูกกินแทน
กินแทน
เด้อเย็บ
เขานะ
น่าจะแซ่บอยู่ได้ปลาทูเราแต่ไว้
อืม
ทอดใหม่ๆเด้
เขากันนะ
เขาก็ปลาทูกับถุงผัก
เออทางมานี่
เขาเอาน้ำ
เอา
เอาน้ำเองเลย
อืม
กินดิยำกัน
อืม อืม
ถ้าใช่กินข้าวก็จะแซ่บ
อืม
ยำหน่อยหนึ่งแล้วก็กิน
อืม
เอา
หอดแล้วก็กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ มั่มเออ
อืม
เฮียมัด เก็บใส่ เก็บใส่รถอืม
อืม
นี่
อืม
ในปอดมันเหียเก็บใส่ แม่บ่มีแห้งปอดเลย
มีแห้งปัด มันแห้งปานนั่นผมเลย
หมดแล้ว
อืม
ปัดปุ๊บ
เลี้ยงเลย
อืม
อืม เนี่ยของป้าแล้ว
เออไปกินข้าวยังมันแห้งได้เลย
อืม
กระเทียมพริกนี่ยังเห็นแห้ง
เอาพริกบ่
อืม
เนี่ยเดี๋ยว
มันก็แรงเบิดก็ มันพริกเจ้าหรือบ่ไหว
อย่าดอยเด้อ
อืม
อ๋อยังไงล่ะ ได้ลายบ่ มึงเข่าเด้อ มาสร้าง
อื มได้เราชื่ออะไร
แล้วมาจะพูดว่ารู้มันมาแต่ชื่อ
พูด
อืม
และมันใช่เปล่า และไหน และไหน
อืมโอ้มาแล้ว จากโต๊ะพันลูก ฮะ เป็นเงินเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบมีจักตัว
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเป็นเงินเจ็ดสิบ อ๋อเจ้าจะไปขายใช่นะ บ่
ทางชาวบุญ
มาขายชาวบุญ อืมที่นี่ได้ป่ะ
อืม
อ่ะสบายดีล่ะมานั่งกินก่อนมากินนั่งกินน้ำยายก่อนเอา อ่ะนั่งก่อน กินข้าวก่อน นั่งลงก่อน โอ้ โหอ่ะ
เฮ้ย
นี่กะ
เฮ้ยกินน้ำ
เอ้ยเอ้ย กินไหมย่อจุย่อป่ะ
ได้จ้ะนะ
เออ กินว่าข้าวล่ะ อ๋อ เอาสิดอกมาขายให้ครับ
อืม
ขายชาบุญ ร้อยสามสิบ เป็นเงินเป็นเงินเจ็ดสิบบ่นาง
โดย
ของเจ้าสองคนบ่
โดย
ขายได้ไปซื้อยัง บ่ อ้าวบ่ บ่ฮู้ว่าจะไปซื้อหยังบาทนี่ ไปขุดจักมืออะไรนี่
มือเดียว
มือเดียว ก็เก่งแท้ สองคน อืม
อืม
ยังจะไปขุดอีกอยู่บ่นี่
บอ
พอแล้ว เมื่อยเลยเนาะ อืม เมื่อยแล้ววะ เอาว่าแต้ว <laughs> เอากราบก้นบ่กินกิโลแล้ววันนี้ <laughs> เออเออนะ อืมเนาะ เพิ่นก้อนบาทนี่ อ่ะ
บ่ต่อวะ
ฮะ
บ่ต่อวะ
ตัวยัง
ต่อนั้นแหละ
โอ้ยาล้อคุยละขุดไล่
เออคือคือซอยเพิ่น
อืม หาสิบบ่ได้ว่าใช่ละ <laughs> หน้าบูดเลย <laughs> อุ้ยไปว่าเราได้ <laughs> เออเอาลูกอ่ะชื่อชอยเด้อ ไปเออเชียไปชื่อยังนี่
โฮมใหม่
โฮเมียนโฮเมียนไปชื่อยัง ปะ โฮเมียนเราอ่ะ อืมเอาชูเอ้ยกินได้มาใหญ่เอารถอ่ะ
โฮมไว้ก็บ่มีบ่มีข้าวก็โฮมไว้อยู่หั่นก็บ่ได้เนาะ
อืม เอ้ยกินรถนะเอารถ อ่าตัวเจ้าบ่นับนี่หรือไม่ตู้นับให้ ไม่เท่านับให้ เออดูว่าเจ้านับโอ้นับฮอนร้อยปลายก็เก่งแน่นี่ โฮมไว้ชื่อชื่อชื่อชุดนักเรียนบ่ บ่นะ ชื่อเครื่องเรียนบ่ นึงบ่ฮู้เอ้าสิหน่อยก็เดือนหน้านี่เข้าเรียนนั่นนี่ ซื้อปึ้มซื้อซอซื้อกระเป๋างามๆนะเนาะ มีแล้วว่าใส่กระเป๋างามนะ มาถามเดียวเหมือนกันเวลาถามเดียวเหมือนกัน เฮ้ยนะ
ตอบแหละมีบ่มีก็ตอบเพิ่นแหละครับ
อืม อืมมีแล้วว่ากระเป๋างามนะ
ยัง
บ่มีเวลาไปเรียนใช้กระเป๋ายังสะ
ทางยางบ่
ใช้เงินยางบ่หรือใช้กระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋าแบบไร
กระเป๋าที่กูมือ
หึ กระเป๋าแบบกระชอบมันบ่ยิบอ่อนบ่ ขี่ลอยคืนอย่างก่อนน้องไว้นั่นทงเพิดเนาะนะ
ไว้บ่ อืม
<laughs> ตอนนั้นน่ะเดชบุญจนเอากระเป๋าน้องน้ำพิงมาให้ อืมอันนี้หันชื่อย่อชื่อบุญมี น้องย่อน้องบุญมีอยู่น้ำแม่เฒ่าแม่เสียปะแม่เสียปะตั้งแต่น้อยผมบ่แตว ไว้จำความได้หรอบ่อันนั้นอันใดย่อจำความได้หรอบ่แม่เสียนะ จะเห็นบ่ตอนแม่เสีย
เห็น
จะจักปี บ่ฮู้แต่จำความได้
เลย
แต่ว่าบุญมีนี่ฮู้อยู่บ่นะ
บู
ฮะ
บู
บ่ฮู้ เรายังน้อยบ่
โดย
เราทำไรทำบ่สีไซนี่
เหนื่อยกว่า
ใหญ่กว่าสีไซอีก
โดย
อืมตอนแม่แล้วอันเขาเจ้าเสียเจ้าอยู่บ้านบ่
อยู่อาตะปือ
อยู่วัดแต่ปือพุ่น อืม กินข้าวแล้วบ่ อาชิมาตามไปขึ้นมาเข่งแล้วเราจะขึ้นมาเข่งให้ได้ไปเก็บมาเข่ง อืมเนาะ น้ำแบบง่ายในแบ่งให้เรากินน้ำ อืมมา ไอ้ละไปให้ละบ้าวด้วย อืม ละบ้าวเลยเนาะในนามเนาะเป็นน้องแม่ เป็นละบ้าว กินอะไรเฮ้ย
เกินบ่ลง
กินมาลง มีบ่ใหม่ที่ทางลง <laughs> กืนบ่ลงคนละ
อืม
อ่าขอใจเด้อเงินนั่นเด้อบางเฮียเด้อเมื่อให้ไม่เฒ่าเก็บไว้เด้อล่ะเด้อ
อืม
จะเก็บเองบ่เด้อให้ไม่เฒ่าเก็บให้ เก็บเองเอ้า เก่งแท้ให้เก็บเองบ่ยำเฮียบ่
อืม
อ่า เนาะ หมักซาลี
มาน้อยเอา
หมักซาลีหรือหมักสลอยเฮ้ย
สลอย
หมักสลอย
ลอย
ถุงซาวพันแพงเนาะ
น้อย
ไปบาย มันใหม่กับข้าวเยอะต้มกิน
ก็จากใหม่แหละ
อืมอืมอืม อ่ะบาทนี่ ติดต่อบาทนี่เนาะ
คอยติดตามของเจ้านี่ตั้งแต่ตลอดมาพวกนี้ ติดตามกัน ติดตามเรื่องนี้ ติดตามมาแต่พวกใจบุญนะ
โดย โดย
ติดตามไปเลยโอ้สุดเคยน้ำไม่หลายเด้อ
เจ้า โอ้แต่พอนี่เพิ่นมีคดีเนาะมีคดีหลายเรื่องบ่ อยู่บ้านนะ
เออผัวเพิ่นนั้นผัวเพิ่นผู้นาทำพรนะนะ
ผัว ผัวของอันใดน้องแต๋วนี่บ่
แม่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่นเคยอยู่ห้องขังหลายครั้งอะเนี่ย
คดียังเป็นถูกจับแต่ละเทื่อ
ก็จังซี่ละ
ไปมี
หนึ่งก็ต้ม หนึ่งก็ต้มตูนโสมันก็คือที่นางที่แหละ
ตรงตุนนี่คือไปตัวแล้วมาเสพผู้สาวบ่
เออก็ทุกอย่าง
อ๋อโดย
เอาพยายามพยายามบอกเราบอกตั้งแต่อะไรที่โดนพลาดเรา
บอกเราว่าให้ตัดขาดโดดเนาะ
เออร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เลิกแล้วก็เลิกไล่เลิกไปเลยบ่ให้พัวพันเลยเนาะ
เออร้อยเปอร์เซ็นต์โลดมันเลือกขาด
โดย
อันนี้อันนี้เขาบอกว่าที่ตั้งผมเป็นแค่คารวะครอบครัวเด้ออันนี้มันมันเป็นความจริงของความจริงเด้อนี่เด้อ
นี่คือโทรมาเตือนเนาะมาบอกความหักแพงเนาะ
โอเคโอเค
โดยขอบใจหลายๆเด้อที่เป็นห่วงน้องเพิ่น
ค่อยกระโทรมาหาเพิ่นกินได้ดังแท้เขาไปกินแม่
อืมโดยโดยโดย นะขอบใจหลายๆเด้อพ่อเด้อ
เอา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 ขอบใจขอบใจ
โดยสบายดีเจ้า
อยากจะโอเค
โดย คนที่คนที่หกนี่ คนที่หกได้โทรมาเนาะ
คือทางพ่อเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่บ่เพิ่นว่า
เจ้าหน้าที่เพิ่นนะเพิ่นนะสะพอนี่เคยถูกจับมาหลายเทื่อแล้วเพิ่นนะ บอกให้บอกน้องแตวให้เด็ดขาดเลยเด้อถ้าเลิกได้ดีกะ ดีใจน้ำน้องเอ้ย หลายคนได้โทรมาบอกมาเตือนกะ
นะ พักนำกันนั่นได้กินนี่เนาะ
จัก เนาะฟังกันแหละจักสิว่าจังไดแหละ
<laughs> อืม
ไป บัดนี้ไปกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ป่าจะป่ะ
อ่ะสันกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วให้พี่น้องไอ้กะ เลยขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอจบคลิปก่อนเนาะ
แม่น
เห็นหน้าอันแบบยังงามเลยกูว่า
<laughs>
แล้วยิ้มบ่ออกเนาะ
อืม
ยิ้มบอกเลยพอได้ยินแต่ก็
เนาะ
เออ
กระทบกระเทือนจิตใจ เอื้อยก็บอกแล้วเอื้อยบ่ป้าดอกบ่ป้าบ่ถิ่มดอก
แต่
มาเยี่ยมมายามคือเก่าน้องเอ้ย
ในเมื่อมันเกิดแล้วก็มันจะทำใจแน่เนาะ
อืม บ่ให้
ทำใจยาก
ใจยาก โอ้ยเอื้อยก็ว่าแล้วเอื้อยบ่ป้าบ่ถิ่มดอกกับอ้ายมีถ้ามาได้ก็มาเมื่อใดมาบ่ได้ก็บอก
อืม มีหยังก็โทรหาคือบอกนะ
อืมโทรหาเอื้อยมาได้เอื้อยก็มา ถ้าอยู่ไกลก็คือว่าคือเมื่อวานนี่แหละคือมือใหม่มือเอื้อยนั่นแหละ
อืม
ก็ มือไม้มาหา
ได้ช่วยได้ก็ช่วยเนาะ
แม่น
อืม
อืม สู้ๆน้องเอ้ยเข้มแข็งเด้อเพื่อลูกเด้อ
แม่น
บ่แม่นเพื่อเขาเองนี่แหละ แนวใดมันเกิดเด้อ บ่ให้เกีย เนาะ
คิดจะลูกนะไป
คิดนำลูก
อืม
เจ้าก็มันคิดว่าเออที่คนแรกก็เคยผ่านคนที่สองก็จนแบบ ทำเสียผู้เสียคนตี
แม่น
เนาะ นอกใจ
มันก็ยังผ่านมาได้
ยังผ่านมาได้เจ้าก็ยังผ่านมาได้น้องเอ้ยตะกี้เจ้ามายังก็แตกได้บุยน้ำหมองอยู่เฮือนซานบ่มีน้ำหมองอยู่
อืม อืม
ตุบสิฮักใส่หัวข้าวน้ำจำปากับบ่มี ยังค่าลูกน้อยอีกมาหอมมานั่นนี่จังว่าเลิกคนที่สามไปเจ้ายังมีเพื่อนมีซ่านมี
แม่นลูกก็เริ่มใหญ่เนาะ
ที่ได้ ลูก ที่รอนตอนหย่าเฮือนซ่านเฮาแล้วก็มีเอื้อยมีอ้ายมี เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจตะกี้เจ้าบ่ได้มีหยังเลยตะกี้นะ
บ่มีไผอีก
แม่น
แม่นบ่มีไผเลยเดี๋ยวนี้เจ้ายังดีเลยน้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มีหลายคน เราทำใจยากเราอาจสิฮักผู้นี้หลายกว่าคนที่ผ่านมาหั้นนะ
ก็บ่ถึงว่าเฮาบ่แม่นมาฮักดอกแบบว่ามัน
บ่ที่ ที่ที่น้อง
ลง
เล่ามาตอนนั้นก็เนาะจนตัดสลาตัดฮอดผมฮอดหยังตัวเอง
แม่น
อืม
คนที่สองนี่ตัดผมเลย
แม่น
ตัดผมแก้ช่วย
ผู้นี้ผู้ที่สามบ่สแตล
โดย
คือว่า ตัดใจยากแล้วเนาะ
แม่นแม่นพยายามแหล้วน้องเอ้ย
พยายามหั้นแหละเดี๋ยวก็ผ่านไปดอก มันก็ผ่านไปเองมัน
อ่าเนาะไปผ่านไปเอง พาท่านทั้งเฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้พักผ่อนก่อนเด้อเนาะโดยอ่ะสบายดีเนาะ
โดย โดย
เนาะ
ยัง